อาถรรพ์พระธาตุพนมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พูดผีปกป้องใครทําอะไรโดยพละการแม้เพียงหยิบเศษดินใต้พระธาตุจะมีอันเป็นไปทันทีมีเพียงพระสงฆ์ไม,ม่กี่รูปในประวัติศาสตร์เท่านั้นที่ทําได้หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระอริยสง์สายเหือโลกแห่งแดนที่ราบสูงหลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านเกิดเมื่อวันที่14ตุลาคมพุทธศักราช2488ท่านอุปสมบทเป็นสามเนรตั้งแต่อายุ12ปี ในปีพุทธศักราช2,500และอุปสมบทเป็นพระพิสุกในเวลาต่อมาขณะอายุ21ปีหลวงปู่ศิลาท่านเป็นผู้มีสติปัญญาดีและเอาจริงเอาจังในการศึกษาพระธรรมคำสอนท่านเรียนธรรมจนสำเร็ สอบได้ปร,ริญญาหกประโยคซึ่งนับว่าสูงมากๆขณะอายุเพียงแค่26ปีเท่านั้นหลังจากที่ท่านได้ศึกษาพระธรรมจนได้ระดับสูงแล้วท่านจึงมาศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติออกจาริกทธุดงไปตามสถานที่ต่างๆในเขตแดนอีสานไปจนถึงฝั่งลาวได้รำเรียนวิชาอาคมต่างๆจนแตกฉานแต่แล้วท่านจำใจต้องลาสิกขาบทเนื่องจากต้องมาดูแลแม่ที่ป่วยหนักในปีพุทธศักราช2521 จากนั้นอีกหนึ่งปีท่านจึงกลับมาอุปสมบทอีกครั้งขณะนั้นท่านอายุได้34ปีเรื่องราวปฏิหารของหลวงปู่ศิลาสิลิจันโทมีมากมายท่านมีญาณอย่างรู้สามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างเรื่องอุบัติเหตุที่ออกข่าวโด่งดัง เรื่องนี้อยู่ว่าขณะที่หลวงปู่ศิลากำลังเดินทางไปกิจนิมนต์โดยมีลูกศิษย์ขับรถให้แต่อยู่ดีๆรถกระบะฝั่งตรงข้ามเกิดอุบัติเหตุเสียหลักพลิกคว่ำข้ามเลนมาถาลายจะมาชนรถที่หลวงปู่กำลังนั่งด้วยความเร็วของรถขณะนั้นจะต้องชนกับรถของหลวงปู่แน่แต่อยู่ดีๆรถกระบะที่ถาลายมาด้วยความเร็วสูงปรับชะลอและหยุดนิ่งลงทําให้รถหลวงปู่มีเวลาหลบออกจากระยะที่จะปะทะก,กันได้อย่างง่ายดาย คนขับขณะนั้นมั่นใจเลยว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่แน่ๆที่ทําให้รถที่เสียหลักพลิกคว่ำถลามาอย่างเร็วหยุดได้และเชื่อว่าหลวงปู่ท่านทราบเรื่องนี้ล่วงหน้าเพราะก่อนออกเดินทางท่านกําชับมาเลยว่าให้เช็คช่วงล่างของรถคันนี้มาให้ดีหากมีอะไรเสียแม้แต่นิดเดียวให้รีบซ่อมจึงสันนิษฐานได้ว่าท่านมียานบาร,รมีอย่างรู้และมีพลังจิตที่ทรงพลังมากทีเดียว นอกจากนั้นท่านยังมีเรื่องเหนือโลกอีกคือท่านเป็นพระสงฆ์เพียงไม่กี่รูปเท่านั้นที่สามารถปลุกเสกวัตถุมงคลที่พระธาตุพนมได้ลหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าพระธาตุพนมเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและสร้างมานานกว่า2,000ปีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองมากมายรวมถึงผีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าเฮือนสาม จ้าเวนสามคือผู้ที่ปกปากักษาพระาธาตุพนมมาอย่างยาวนานและคอยจัดการกับผู้ที่ทำไม่ควรกับพระาธาตุพนมแม้เพียงดินที่อยู่ใต้องค์พระาธาตุก็ห้ามไม่ให้นำมาทำเป็นมวลสารในการทำวัตถุมงคลโดยเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งการปลุกเสกวัตถุมงคลภายในบริเวณพระาธาตุโดยพระสงฆ์นอกวัดก็ห้ามเด็ดขาดเช่นกันหากใครละเมิดบทข้อ,ขอนี้จะมีอันเป็นไฟไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์ เพราะแต่ก่อนก็เคยมีพระสงฆ์ที่ละเมิดกฎข้อนี้จนถูกเอาชีวิตไปโดยสภาพศพไม่สวยเท่าไรนักแต่หลวงปู่ศิลาศิริจันโทท่านสามารถทำจนสำเร็จได้ท่านเล่าว่าต้องการปลุกเสกวัตถุมงคลโดยใช้มวลสารคือดินใต้พระธาตุพนมเพราะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งเหล่าเทวดาเหล่านาคอนุญาตแต่ผีไม่อนุญาตนั่นก็คือเจ้าเหือนสามนั่นเอง ท่านต้องเจราจาเป็นการใหญ่โดยใช้เวลาหลายคืนเพราะผีเหล่านั้นเมื่อรู้ว่าท่านจะล่วงเกินพระธาก็หมายจะเอาชีวิตท่านสุดท้ายท่านจึงต้องอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระศรีอริยมุไัรมาช่วยต่อรองการเจราจาถึงจะสำเร็จโดยไม่ถึงแก่ชีวิต ในที่สุดวัตถุมงคลก็สร้างเสร็จโดยมีพลันจากทั้งเทพเทวทั้งหลายรวมทั้งไงนาคมาช่วยรวมกับความศักดิ์สิทธิ์ของดินใต้พระทัาพนมที่มีเทวดาคุ้มครองมากมายนี่จึงแสดงให้เห็นถึงบุญบารมีของท่านที่ท่านคงจะสั่งสมมาอย่างยาวนานหลายภพหลายชาติทำให้สามารถทำในสิ่งที่น้อยคนนักจะทำได้ หลวงปู่ศิลาถ้าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีเจริยวัตรงดงามมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตาและรักสันโดดชอบปลีกวิเวกลูกศิษย์ลูก,ลกห่ทั้งหลายมักพบเห็นท่านยิ้มแย้มอยู่เสมอไม่แสดงอาการถือตัวและวางตนสูงกว่าพระสงฆ์รูปบื่นนเลย นับว่าเป็นบุญของเราที่ตอนนี้ท่านยังดำรงทัตุขันอยู่หากมีเวลาก็สามารถไตกราบท่านได้ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโธตะบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินขอบารมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท,นค,นโนโทคุ้มครองทุกท่านให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านอนุโมทนาสาธุ